วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ได้ดำเนินการประชุมการปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน และโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรูปแบบออนไลน์ขึ้น ณ ห้องประชุมเทพบุญเติม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 เพื่อขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตามแนวพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการบริหารและพัฒนาโรงเรียน นักเรียน ในชีวิตประจำวัน โดยมีนายรัฐอิสลากงวง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 เป็นประธานในพิธี และร่วมบรรยายพิเศษ กิจกรรมภายในงาน ภาคเช้า มีการบรรยายในหัวข้อ การเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วย Project Approach ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่ผู้เรียนให้ความสนใจในโลกแห่งความเป็นจริง และพบเห็นในชีวิตประจำวัน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ของโครงงานมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการจัดกิจกรรม 29 ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ระหว่างคณะวิทยากร และโรงเรียนปลายทาง กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน โดยโรงเรียนบ้านนาโคก ผู้อำนวยการอรุณีราชภัฏสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพรหมสาเลยเขต 1 เกี่ยวกับนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนวิถีพุทธ และผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จจนถึงการนำไปสู่การได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาสู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ในภาคบ่าย มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำจากโรงเรียนชุมชนบ้านเชียงกลม โดยผู้อำนวยการรัชดาสืบผาง ได้นำเสนอการจัดกิจกรรมอาทิเช่น กิจกรรมอาสาพัฒนาบวร กิจกรรมคนดีสีเชียงกลม กิจกรรมวิถีธรรม วิถีศิลปะ สร้างคุณลักษณะให้เด็กไทย เป็นต้น 2. โรงเรียนอนุบาลเชียงคานปทุมาสงเคราะห์ โดยผู้อำนวยการสมชายคำพิมพ์ ได้นำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ก่อให้เกิดเป็นแนวทางสู่วิถีชีวิตตามแนววิถีพุทธ 3. โรงเรียนบ้านสงาว โดยผู้อำนวยการสุพรรณีกุลภา ได้นำเสนอด้านกายภาพ ด้านกิจกรรมวันพระ ด้านการเรียนการสอน ด้านพฤติกรรมครู ด้านส่งเสริมวิถีพุทธ 4. โรงเรียนบ้านห้วยซกฮกเหล่าใต้ โดยผู้อำนวยการสฤษดิ์กุลภา ได้นำเสนอในเรื่องการสอดแทรกหลักธรรมในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจวัตรประจำวันในแต่ละวัน 5. โรงเรียนอนุบาลเลย โดยผู้อำนวยการณสวงก้อนวิมลได้นำเสนอกระบวนการการจัดกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ โดยใช้ 4H นำพัฒนาวิถีพุทธ H ที่ 1 Head พัฒนาสมอง H ที่ 2 Heart พัฒนาจิตใจ H ที่ 3 Hand พัฒนาทักษะการปฏิบัติ H ที่ 4 Health พัฒนาสุขภาพ 6. โรงเรียนร่มเกล้าบ้านชมเจริญ โดยผู้อำนวยการพงษ์นภัสบุญโสม ได้นำเสนอกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการขับเคลื่อน สอดแทรกหลักธรรม สู่การจัดกระบวนการเรียนรู้ทั้งในและนอกชั้นเรียน 7. โรงเรียนบ้านเชียงคานวิจิตรวิทยา โดยผู้อำนวยการอดิศักดิ์มีบุญ ได้นำเสนอกิจกรรม ขับเคลื่อนผ่านโครงการคนดีศรีวิจิตรเพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของตนเอง ปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนา คุณธรรม เป้าหมายคือ ความซื่อสัตย์ ความกตัญญู และความมีวินัย จากนั้นผู้เข้าร่วมการประชุม ร่วมวางแผนกิจกรรมการเปิดบ้าน โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน และโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1เพื่อนำเสนอผลงานเชิงประจักษ์ที่เกิดจากนโยบายสู่การบริหารจัดการ การนิเทศติดตาม และการนำสู่การปฏิบัติของแต่ละโรงเรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน คณะครู และโรงเรียน เป็นผลเชิงประจักษ์ดังนี้ ด้านนักเรียนได้รับการพัฒนาตนเองบนพื้นฐานของหลักธรรมตามแนวทางพระพุทธศาสนา เข้าใจ และนำหลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ และปัญญา มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเป็นผู้ที่รู้จักการกิน การอยู่ การดู และการฟังเป็น โดยผ่านกระบวนการทางวัฒนธรรม แสวงหาปัญญา และวิถีวัฒนธรรมเมตตา ด้านครูได้ครองตนภายใต้วิถีพุทธ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์โดยยึดหลักไตรสิกขา สู่การพัฒนางาน ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บูรณาการรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านผู้บริหารได้มีรูปแบบนวัตกรรมที่ส่งเสริมการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นผู้นำด้านการครองตนภายใต้วิถีพุทธ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครูและนักเรียน ด้านโรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์และบริบทของแต่ละพื้นที่เปิดโอกาสให้ชุมชนและวัดเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาตามหลักบวรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ขอมุ่งมั่นส่งเสริมกิจกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนวิถีพุทธเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาพัฒนาเด็กเลยหนึ่งให้เป็นหนึ่งด้านคุณธรรมนำความรู้สู่การเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศชาติสืบไป